เตือนพายุคัลแมกีที่กำลังเคลื่อนมาใกล้ภาคอีสานตอนล่างของประเทศไทย ทำให้เรารู้สึกกลัวและตื่นเต้น พายุนี้มีอิทธิพลที่แรงและอาจส่งผลให้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆ อย่างไรก็ตามมีข้อมูลที่สำคัญที่เราต้องรู้เพื่อเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์นี้ พายุคัลแมกีจะเคลื่อนเข้าสู่ภาคอีสานตอนล่างและส่งผลให้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศฉบับที่ เจ็ด เกี่ยวกับพายุคัลแมกี วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งระบุว่าพายุนี้จะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีและอาจทำให้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่นี้ วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเรื่องของพายุคัลแมกี และฝนตกหนักในประเทศไทย ซึ่งระบุว่าพายุนี้มีศูนย์กลางอยู่ในทะเลจีนใต้ และกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในคืนวันนี้ หลังจากนั้นพายุจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน และพายุดิเปรสชัน และเคลื่อนผ่านประเทศลาว จนกระทั่งเคลื่อนเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทย ตอนบนอาจมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่พื้นที่ที่เสี่ยงมากที่สุดคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลาง และภาคเหนือตามลำดับ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่ม และพื้นที่น้ำท่วมขัง แต่นี่เป็นส่วนที่มีความเป็นไปได้ที่สุด และเป็นสิ่งที่คนมากที่สุดพลาดไป การเตรียมตัวรับมือกับฝนตกหนัก และน้ำท่วมฉับพลันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก โดยเฉพาะเกษตรกรที่อาจจะเกิดความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตร จึงต้องเตรียมการป้องกัน และระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในพื้นที่นี้เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดที่ควรระวัง กรมอุตุนิยมวิทยาขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท ที โอ ดอท ที เอช หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดร.สุกัญญา นียวิญชาญ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนว่าพายุคัลแมกีจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน และอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน และพายุดิเปรสชัน ซึ่งจะส่งผลให้ประเทศไทย ตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นโดยพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างคือจังหวัดอุบลราชธานีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ และนครราชสีมา นอกจากนี้หลายจังหวัดในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ก็คาดว่าจะมีฝนตกหนัก สามสิบห้าถึงเก้าสิบ มิลลิเมตร และคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และอาจสูงมากกว่า สาม เมตร ในพื้นที่ฝนฟ้าคะนอง จึงแนะนำให้เรือเล็กงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน กรมอุตุนิยมวิทยาแนะนำให้ประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่เสี่ยงติดตามข้อมูลสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด และเตรียมความพร้อมรับมือกับฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง และนี่คือสิ่งที่เราควรทำในขณะนี้ ขอให้ประชาชนทุกคนเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลัน โดยติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุด เพื่อป้องกันอันตรายและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น คุณคิดอย่างไรกับข้อมูลนี้ คิดว่าพายุคัลแมกีจะมีผลกระทบต่อชีวิตประชาชนในพื้นที่ไหนมากที่สุด มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ ชวนคุยกันในกลางคนเลย